โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับเป็นการ์ดตัวละครนะครับแต่ก็แบบมาแบบแปลกๆนะก็ อันนี้จะมาแบบได้ S 4ใบแล้วแบบเลือกเป็นลูกบาศก์แบบเลือกได้นะครับแต่แพ็คการ์ดอ่ะเหมือนจะได้ตัวละครเลยนะครับที่ผมอ่านดูจากในประกาศนะครับเหมือนจะได้ตัวละครเลยนะครับแต่ว่ามีตัวละครเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวผมไม่ดู skill แล้วกันนี่ครับเดี๋ยวค่อยมาดู skill นะครับนี่คือแพ็คการ์ดพรีเมียมซูเปอร์นะครับบวก1 200เพชรแล้วก็มี300เพชรนี่ก็จะมีเนี่ยนี่คอ S บวก ลาแห่งดวงจันทร์ลูน่าบารอนโอ้โหแต่ของเกลือก็มีเยอะเหมือนกันนะแต่บางทีก็อาจจะฟลุกได้ของดีนะครับแต่ถามว่ามันเป็นดีไหมก็บางทีก็อาจจะดีมั้งถ้าเราได้แบบตัวดีๆแล้วเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าโอกาสมันก็ยากหรือเปล่าเนี่ยมีโคตรเยอะดิเคที่ S บวกทูตสวรรค์กูยงเนี่ยเผื่อได้ตัวที่ไม่มีก็ถือว่าคุ้มนะแต่ไอของเกลือก็มีเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีนะครับ <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกไหมอ่ะ กล่องตัวละคร EVO แบบเลือกนี่ครับS บวกเมื่อกี้ใช่ไหมที่ผมเข้าดูตอนแรก นะครับแล้วก็มีอะไรอีก ฟึบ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 มีแพ็กเกจขายอะไรปะเดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจขายแพ็กเกจขายผม แพ็กเกจ 1,000 เพชร500อ่ะอันนี้น่าซื้อนะครับ35 บาทต้องไปซื้อกันนะครับ 1,000 เพชร35 บาทนะครับผมไปจัดกันได้เลยนะครับคุ้มแน่นอนนะครับก็อยู่ที่เราจะเลือกเอาแล้วกันลูกบาศก์ก็สุ่ม500ถึง 5,000 แล้วใครแบบเป็นสายแบบชอบเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือถ้าใครแบบไม่อยากเสี่ยงดวงเอา 1,000 เพชรดูคุ้มกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอาเนี่ยแล้วก็มีแพ็กเกจพรีเมียมซูเปอร์บวก3นะครับ แพ็คเพิ่ม rate EVO อ๋อ ก็มีโอกาสได้EVO เอโลนี่มีโอกาสได้เพิ่ม rate EVO ยูลังอ๋อโอเคโอเคพอเข้าใจแล้วนะครับพอเข้าใจแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครที่มาใหม่วันนี้กันดีกว่าในคำว่า skill เป็น skill อะไร นะครับ skill เนี่ยไม่ค่อยน่าโหดสักเท่าไหร่หรอกผมว่า ผมก็ดูมาแล้วแหละ เนี่ยนะครับก็คือเมื่อก่อสร้าง3อาคารนะครับมีโอกาส 48% ย้ายตำแหน่งที่ยืนอยู่เมื่อไม่แสดงผลนะครับเติบโต 10% นะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 48% นะครับเพิ่มค่าผ่านทางคูณ2แล้วก็เลือกย้ายกลับยังพื้นที่ของฉันอีแปนตัวแดงๆเนี่ยอีแปนโอ้ไม่มีแปนมันลืมไป ID นี้ไม่มีแปนให้ดูนะครับเป็นแปนนั่นแหละนะครับแปนมันชื่อว่าแปนอะไรวะอีเหมือนรถถังอะ <laughs> ผมก็รู้จักผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ ช่างหัวมันเถอะนะครับskill แรกก็มีแค่นี้นะครับส่วน skill ที่2นะครับก็คือ เมื่อตก landmark มีโอกาส 60% นะครับเรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับก็คล้ายๆมีดปลาดาวกระจายนั่นแหละแต่มีดปลาดาวกระจาย65นะเรียก65นะอันนี้เรียก60นะครับเรียก60แล้วก็เรียกทั้งหมดภายในแถวนะครับเหมือนมีดปลาดาวแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark นะครับมีโอกาส 65% นะครับกักขังและจ่ายค่าผ่านทางอีกครั้งนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับถามว่าโหดไหมก็ สำหรับการ์ดนี้ผมมองว่าความสามารถกลางๆนะครับไม่ได้ดูโหดไม่ได้ดูกากกลางๆเล่นได้นะครับ เป็นการ์ดที่อยู่แบบกลางๆไม่ได้ถือว่าโหดนะครับแต่ก็เล่นได้อยู่ นะครับสำหรับใครที่จะหานะครับแต่ถ้าใครแบบรอตัวโหดหรือโหดเลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าควรจะผ่านไปก่อนนะครับสำหรับตัว Evo Mitty นี้นะครับมันก็เป็นดูแบบการ์ดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยที่เอาแบบเอาจี้นู้นจี้นี้มาผสมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็เหมือนเอาจี้นี้ความสามารถนี้มาผสมกันเล็กนงเล็กน้อยเข้าไปนะครับก็ยังคงดูไม่ค่อยหวือหวามากมายนักนะครับความสามารถก็ให้แบบนั่นแหละกลางๆนะครับผมกลางๆนะครับสำหรับใครที่ใครจะเอานะครับแต่ว่าผมว่าถ้าน่าเอานะ ก็ถ้าได้รูปแบบแบบเลือกนะก็เลือกเอาเลยเนี่ย Evo เอลเลนี่เนี่ย นะครับ Evo ยุนลังเนี่ยก็โหดเหมือนกัน2ตัวนี้นะครับน่าเอานะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบมิตตี้ก็ยังคงไม่นี่อ่ะผมว่ายังคงไม่ค่อย work นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูสุ่มแพ็กเกจกันก่อนดีกว่านะครับผมว่าถ้าแบบเราสุ่มแล้วแบบได้ตัวดีมันก็โอเคนะครับแต่ถ้าเราแบบไม่ได้เลยเลยแบบว่ามาเป็นแพ็คแบบนี้มันก็ดูแบบแปลกใหม่ดีนะผมว่านะครับแบบมีสุ่มแล้วได้ตัวละครเลยแบบเฮ้ยก็ยังมีลุ้นนะเว้ยมีลุ้นเผื่อฟลุกได้ตัวที่เราไม่มีอะไรอย่างนี้แต่ว่าโอกาสมันก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ดูเมื่อกี้นะครับไม่รู้ว่าโอกาสเท่าไหร่แต่มันคงไม่มีโอกาสขึ้นให้ดูหรอกมั้ง เพราะว่ามันเยอะขนาดนั้นอะตัวละครอะ โอเคนะครับทุกคนไปกันเลยหรือเปล่าไปกันเลยหรือเปล่าเอาแบบ รีบๆหรือไม่รีบมีแพ็คแถมเปล่าวะไอ้พวกเนี้ย อะไรของมึงวะเนี่ยฮะ ข้ามไปแล้วกันนะครับ ฮะ โอ้มี 10,000 กับมี 4,000 เหรอ พบกับการ์ดตัวละคร S ขึ้นไปเท่านั้นบอกกับการ์ดตัวละครอ๋อ อันนี้3อันนั้น1โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มดีกว่าปะ สุ่มดีกว่าสุ่ม อันนี้น่าจะเริ่มจาก S เลยแหละนะเอาแบบ3หรือแบบ1เอาแบบ1ไปก่อนแล้วกันนะครับแบบ sample ก่อนนะครับผมมี 9,000 เพชรนะครับไม่รู้จะได้อะไรหรือเปล่า นะครับฟับ ว้า ไว้คอนสแตนตินก็มานะครับผม <laughs> ไปนี่ครับเดี๋ยวขอ1,000 เพชรก่อนแล้วกันนี่ครับขอแบบลุ้นๆหน่อยนี่ครับผมฟับ เป็นยังไงนี่เอสตาเอส โอกาสได้ S แม่งไม่รู้ว่ายากแค่หรือน้อย ใบที่3นี่ครับผมฟับโอ้โห คาลาสนะครับผม แม่มันคุ้มอะไรอย่างนี้นะครับผมไปกันต่อนะครับ ประชดนะ มอร์กาน่า S ไปเลยครับเป็นยังไงเรา <laughs> อะไรของมึงวะเพื่อนสุ่ม600ดีกว่าปะ600มีแพ็คแถมปะ โอ้โหชาลอต S มันมีแพ็คแถมปะได้แถมอะไรไหมไม่มีแถมอยู่หรอ ได้แถมเหรอ โอ้พระถังซัมจั๋ง โอ้โห มือแพ็คแถมอยู่เว้ย โอ้โหเอ็กต้าโอ้โหมีแต่ตัวกากากระโปกหมามากเลยเอาแพ็ค3ดีกว่าถ้าซื้อแพ็ค3แถม3แพ็คปะ เดี๋ยวดูดินี่ครับกดไปเลยนะครับแพ็ค3 ปั๊บเป็นยังไง นี่ไอ้สัส S รัวๆ <laughs> แล้วมันไม่แถมเหรอวะ ฮะหรือเมื่อกี้มันเป็นอะไรวะแล้วเมื่อกี้ซื้อ200มันแถมปะ หรือมันแถมเหรอซื้อ200มันแถมเหรอหรือแต่ซื้อ300ซื้อ600ไม่แถมเหรอ โอ้สกาดี้แล้วแถมปะ อ๋อไม่แถมด้วยว่ะสงสัยเมื่อกี้จะเป็นแพ็คอะไรก็ไม่รู้ที่ของแถมมันนะมั้ง นะครับสรุปไม่มีแถมว่ะถ้าแถมมันก็ไอ้นี่เกินไปแล้วแต่แม่งอย่างเกลือผมบอกเลยนะครับไปกันต่อนี่ครับ600ไปเลยนี่ครับผม นี่มาเร็วเคมเร็วเป็นยังไงเล่าแม่งเอ้ย S รัวๆนะครับใครแบบชอบแบบสุ่มแบบเร้าใจผมบอกว่าสุ่มทีละ200ดีกว่าเนาะ สุ่มแบบ600แม่งดูเร็วไปวะ นะครับผมแบบดูแบบเปิดพึบพึบพึบแม่งไม่มีได้หาอะไรลุ้นอะไรเลยนะครับผม มา ขอแบบดีๆเถอะ โอ้โห <laughs> เอ็นแม่บนจริงจอกแม่งโอ้โหมีแต่ตัวกระโปงหมาไม่มี S บวกเลยเหรอเพื่อน นี่ครับขอ S บวกสักใบได้ไหม ชึบชึบชึบโอ้โหไม่ต้องเอ่ยชื่อกันแล้วครับบอกเลยว่าอย่างเกลือแบบนี้มันคุ้มหรือวะ แล้วโอกาสได้ S มันมาจากไหนวะจากแพ็คนี้เหรอ ผมยังไม่เห็นวี่แววเลย <laughs> ผมยังไม่เห็นวี่แววเลยนะ ฮะ เพื่อน <laughs> ไอ้สัสแล้ว S มันหามาจากไหนวะ S ไอเนี่ย ฮะหามาจากไหนอ่ะ ได้จากโปรโมชั่นเพชรแพ็คสุดคุ้มเหรอ โปรโมชั่นเพชรแพ็คสุดคุ้มเหรอต้องเติมเหรอ ใช่ไหม ต้องเติมโปรโมชั่นเพชร โปรโมชั่นเพชรอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง ได้อันนี้เหรอ โปรโมชั่นเพชรก็อันนี้เหรอ อันนี้ได้ใบหนึ่งได้จากไหนอีกอ่ะอันนี้ได้ใบหนึ่งอ่ะแล้วเอาจากไหนอีกอ่ะ ไอ้นี่ก็มีขายนะในร้านค้าอันนี้ก็ได้ใบหนึ่งไม่รู้ซื้อได้กี่ครั้ง ก็2ใบแล้วก็สุ่มในนั้นอีกเหรอในนั้นมีปะในเนี้ยไม่แต่ยังไม่เห็นออกสักใบเลยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า อ่ะสุ่มอันนึงดิ ชึบเฮ้ยโอ้โหได้ตัวที่ถูกปลุกด้วยนะเฮ้ยกูจะตกใจทำไมเนี่ย นะครับอุ้ยแต่มันมีเอฟเฟกต์ที่แปลกแตกตานะ นะครับถ้าได้ตัวดีๆ S บวกมันจะเป็นแสงไอ้นี่เว้ย นะครับกดอีกได้ปะ <laughs> ใครมีลูกอมดาวไม่อย่ามากดหมดนะทุกคนผมว่าสุ่มทีละแพ็คไม่ดูคุ้มกว่าวะ เอาทีละแพ็คด้วยวะ มันดูได้ลุ้นดีอะนะครับแสงมันจะแปลกๆครับอันนี้ S อันนี้ S แสง S รู้เลยนะครับถ้าแสง S บวกจะเป็นเหมือนเมื่อกี้ ฟึบ S อีกแล้วนะครับผมไม่ต้องลุ้นเนี่ยครับ S บวกมา S บวก S ถ้าเป็นแสงสีทองนี่ S หมดนะครับต้องเป็นแสงสีม่วงๆเหมือนเมื่อกี้ เฮ้ยอันนี้ S บวกอันนี้ S บวกฟับอู้จูน่านะครับผมเอาก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> แต่ก็พอได้แหละนะครับก็ปลอบใจตัวเองไปละกันนะครับผม S บวกไหม S นะครับผมผมว่าสุ่มเทส200มีลุ้นดีกว่าวะนะครับผม S บวกไหม S นะครับโอ้โหพระถังซัมจ๋งนะครับผม ขอ S บวกดีกว่า ไม่มี S บวกสักกระใบนะครับบางคนอาจจะชอบก็ได้นะแบบเนี้ยเนี่ยครับผม ชึบ แต่ว่าออกแต่ S เดี๋ยวถ้าเกลือสุดจะเป็น S แต่ถ้าได้ S บวกน่าจะคุ้มผมว่า โอ้โห S บวกไม่ออกเลยนะครับผม S บวกมาอุ้ยนี่ S บวก อุ้ยเดวิลซินโอ้แต่ว่าก็เป็นการ์ดเก่าแต่ว่า ก็พอได้อะแต่ก็ไม่ได้กากหมามากเดวิลซินนะครับผม แต่มันเป็นการ์ดเก่ามากแล้วแหละนะครับเดวิลซินอะ ใหม่ๆยังไม่มีนะใหม่ๆยังไม่เห็นโผล่มานะ แต่ว่าไม่เห็น S ไอ้นี่เลยว่ะ S ไอ้เนี่ย ไปดิ S ไอ้ตัวแพ็คเลือกอะโอ้โหไม่ได้อะไรเลย S บวกโอ้โห S อีกแล้ว ขอ S บวกได้ไหมสุ่มให้หมดเลยแล้วกันนะครับผม S บวกโอ้โหไม่ออกนะครับผม ขอ S บวกโอ้โหไม่ออกนะครับ จะหมดแล้วนะเพชร S บวกมา ผมว่าสุ่ม200แม่งมีสิทธิ์ได้ S บวกมากกว่าวะ S บวกโอ้โหไม่ได้นะครับผมแม่งได้มาใบเดียว <laughs> S บวกโอเค เฮ้ยเคที่ว่ะ แต่ไม่ใช่เป็นตัว dark ว่ะ มันมีตัว dark กับตัวนี่นี่ว่ะ <laughs> มันจะมีตัว dark ด้วยเนาะแล้วผมจำไม่ผิดน่าจะมี dark เคที่กับเคที่ป่ะ โอ้โหแม่งเอ้ย ชึบ บาโทลี่เพชรหมดแล้วนะครับเพชรหมดแล้ว ไม่มีแพ็กแถมนะครับใช่ไหม ดูสมุดภาพดิมันจะมีตัว dark ด้วย อัตราชนะอัตราชนะอัตราชนะนี่ไง dark เคที่แล้วก็เคที่ไม่น่าตกใจหรอกเราอะนะครับ ก็ได้มา3ตัวก็ ดูเอาแล้วกันนะครับทุกคนก็ได้มา4ตัวนี่ครับก็ถามว่าคุ้มไหมก็ ผมว่า ก็ยังไงก็ไม่รู้อะมันก็ได้ตัวที่พอเล่นได้ไหมก็ตัวพอเล่นได้แหละแต่มันก็ เป็นตัวที่เก่าๆแล้วอ่ะก็ได้ตัวนี้มา ได้มาเคที่ก็เป็นเคที่ตัวธรรมดา นะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็โอเคแต่ก็ไม่ได้โหดเท่าตัว dark นะครับแล้วก็ได้ มีเมียนที่ถูกปลุกก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่มีเมียนที่ถูกปลุกนะครับ ถ้าดูตัวคุ้มสุดนะผมมองว่ามีเมียนว่ะ ก็ลองมาก็น่าจะเป็นจูน่าแหละ นะครับแล้วก็เดวิลซินมั้งแล้วก็มาที่เคที่ประมาณนั้นแหละให้ดีสุดน่าจะเป็นมีเมียนอะ มันก็อาจจะไม่ดีเท่าตัวที่ อะไรวะ มีเมียนอีโวปะหรืออะไรผมจำไม่ได้แต่ก็เล่นได้นะแต่ก็เล่นได้เหมือนกันมีเมียนที่ถูกปลุกแต่ก็เล่นได้ก็โหดเหมือนกันนะครับผมก็ยังดีที่มันเป็นตัวที่ถูกปลุกไงไม่ได้เป็นตัวที่มีเมียนธรรมดา นะครับก็ถือว่าโหดอยู่ ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละถ้าใครชอบผมว่าก็แปลกใหม่ดีอ่ะสุ่มแล้วตัวได้ตัวละครไม่ได้แบบการ์ดเอกระปกหมามาไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าก็โอเคนะครับก็ หวือหวาดีนะครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับผมหลายๆคนน่าจะสุ่มมันมือแน่เลย <laughs> หลายๆคนน่าจะสุ่มมันมือแน่เลยผมว่า ผมก็มันมือเหมือนกันนะเอ้ยเอ้ย S S ว่ะอะไรอย่างเงี้ย S บวก S บวกถ้าได้ S บวกน่าจะคุ้มมั้งผมว่า S บวกมันมีตัวที่ดีๆกว่าS บวกก็โอ้ S บวกก็มีตัวกากเกลือเหมือนกันนะแต่เราก็ถือว่ายังได้ตัวดีนะมีนิโคมีลาแห่งดวงจันทร์ลูน่าบารอนเพ่ยๆที่ถูกปึก มโนราชุดแต่งงานนะครับก็ถือว่ายังพอได้ดีอยู่นะเราไว้มูอุน นะครับพูดถึงมูอุนแล้วแบบน่าว่าจะเอามูอุนมาทำคลิปด้วย ลงลีกอะไรอย่างเงี้ยลูกรักสมัยเก่าเราลงทุกวันนี้จะไหวหรือเปล่าไม่รู้ ก็มีชาละวันนะครับนี่ไงเขาถือว่าเราได้ดีอยู่นะเนี่ยชาละวันมีเมียที่ถูกปลุก นะครับ ควีนอิซาเบลโกลเด้นลีมาร์ชีเอลนอกนั้นก็เป็นตัว dark ละ นะครับนาดีเซลลี่สีการดีลูลูเบลอะไรพวกนี้ก็ตัวดีๆหน่อยนะครับนี่ก็มีจูน่านะครับผม เคที่เอสบวก แต่ไม่มีตัว dark เหรอ ไม่มีตัว dark ปะ ทำไมตัว dark ไม่มีวะ มีแต่เคที่วะ ควีนสกาเลตนะครับ ควีนอิซาเบลสีเลือดชาโฮอีโวแล้วไอเอสตัวนี้มันหามาแต่ไหนอะ หา4ใบเลยอะ มันบอกว่าได้จากโปรโมชั่นเพจแพ็คสุดคุ้มเท่านั้นนะ ก็ผมเห็นก็มีแค่2อันปะถ้าแบบเราจะหาหรือมีอย่างอื่นอีกเหรอ ก็มีแค่นั้นน่ะก็มีเนี่ย แล้วก็มี แค่เนี้ย หรือมันสุ่มในนี้มันก็ออกไม่มีนะมีเหรอ มีป่าวะ ผมว่าไม่น่าจะมีวะ มีป่ะไม่น่าจะมีวะเอ็ดอะ เอ็ดดาร์ก ไม่มีวะไม่มีไม่มี ไม่มี เป็นเจ้าของอีโว โอเคนะครับไม่มีนะครับผม ไม่รู้เอามาจากไหนเหมือนกัน นะครับหรือว่า GM จะแจกเหรอก็ไม่น่านะก็ไม่ใช่ละก็แพ็กเกจก็มีอยู่2เนี่ยเมื่อกี้แพ็กเกจเพชรก็มีเนี่ยแพ็คเนี่ยหรือว่าซื้อแพ็คเนี่ย3แพ็คเหรอ อีแพ็คกี่บาทวะเนี่ยอีสัตว์อีแพ็คเนี่ย นะ เนี่ยได้1ใบอ่ะแต่ไม่รู้ว่าซื้อได้กี่ครั้งอ่ะ เท่าไหร่วะโอ้โหแม่งอย่างแพง <laughs> แต่ไม่แน่ใจอ่ะมันบอกว่าแค่นั้นอ่ะหาได้จากการแพ็คเพชรแล้วก็มีไอเติมมาเนี่ยตอนนั้นอ่ะ นะครับก็โอเคนะครับอีเวนต์นี้ก็ 9,000 ก็ถือว่าก็ยังพอได้อะก็พอได้อยู่ 9,000 เพชรอะก็พอได้อะแหละก็พอได้นะครับผมก็ไม่ค่อยน่าเกลียดเราได้มีเมียนมาก็ไม่ค่อยน่าเกลียดได้จูน่าได้เดวิลซินแต่ผมก็ไม่ค่อยน่าเกลียดนะแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะได้เป็นยังไง นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับ